นายพลอิสราเอลฟาดยับ แผนยึดกาซาคือกับดักมรณะ สนามรบปาเลสไตน์คือเวียดนามสอง วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก พลตรียิซักบริก ตัวตึงนะคะ เป็นนายพลที่เกษียณอายุแล้ว แต่ว่ารับผิดชอบกองหนุนกองกำลังสำรองของอิสราเอล เขาออกมากล่าวว่าการผลักดันของเนทันยาฮูในการยึดครองเมืองกาซาอีกครั้ง คือกับดัก แห่งมรณะ โดยกล่าวหาว่าผู้นำของอิสราเอลทำให้กองทัพอ่อนแอลง และหลอกลวงประชาชนเกี่ยวกับผลสงคราม พลตรีบริกส์เป็นกองกำลังสำรองของอิสราเอลออกมาเตือนหลายครั้งค่ะ ครั้งล่าสุดนี้ลงบทความในหนังสือพิมพ์ฉบับใหญ่ของอิสราเอล เตือนว่าแผนการยึดครองเมืองกาซาซิตี้ของเบนจามินเนทันยาฮู จะก่อให้เกิดหายนะแน่นอน เรียกแผนการนี้ว่าคือกับดักมรณะสำหรับทหารและเชลยศึกอิสราเอล สื่อมาราอีฟของอิสราเอลนั่นแหละค่ะ เอามาเผยแพร่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา บริกส์กล่าวว่าเป็นเวลาหลายปีแล้วที่รัฐบาลของเนทันยาฮูให้กองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลมีขนาดหดตัวลงอย่างมาก ทั้งๆที่ตั้งงบประมาณสูง บริกส์บอกว่าเนทันยาฮูตลอดสมัยของเขายอมให้กองทัพภาคพื้นดินถูกตัดลดขนาดลงเหลือเพียงหนึ่งในสามของขนาดกองทัพเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เขาย้ำว่ากองทัพอิสราเอลไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างเพียงพออีกด้วย จึงไม่สามารถเอาชนะได้แม้แต่พื้นที่ผืนเดียว นั่นก็คือแค่เมืองเดียวก็แพ้ ขนาดนั้นเลยนะคะ นายพลผู้นี้เกษียณอายุราชการแล้ว แต่ยังถูกเรียกเข้าร่วมศึกใหญ่ของอิสราเอลด้วย เขาบรรยายถึงกลยุทธ์การโจมตีและการถอนทัพของอิสราเอลนั้นไม่ได้ผล ไม่สามารถควบคุมดินแดนส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างถาวรได้จริง วิธีการปฏิบัตินี้ไม่เพียงแต่ทำให้ฮามาสพ่ายแพ้ แต่มันยังทำให้ ไอ ดี เอฟ คือกองทัพอิสราเอลนะคะ ไอ ดี เอฟ ย่อมาจาก Israel Defense Force ถ้า ไอ โอ เอฟ หมายความว่า Israel Occupation Force ซึ่งถ้า ไอ โอ เอฟ จะรวมถึงกองกำลังเอกชนทหารรับจ้าง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นอเมริกันค่ะ บริกยืนยัน ยุทธวิธีของกองทัพอิสราเอลทุกวันนี้ทำให้ต้องสูญเสียทหารอย่างหนัก มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากอีกด้วย แม้ว่า อิสราเอลจะปิดกั้นข้อมูลนะคะ ว่าสูญเสียเท่าไรบาดเจ็บเท่าไหร่พิการเท่าไหร่ แต่สื่ออิสราเอลนั่นแหละค่ะแงะออกมารายงานบ่อยมาก ล่าสุดได้รายงานไปแล้วนะคะ ว่าสูญเสียถึงขั้นพิการเกิน ห้าพัน ที่จะต้องรักษาตัวจากการมีโรคเกี่ยวกับทางจิตนะคะ คือจิตเวชเนี่ย สองหมื่นหกพัน เหล่านี้เป็นต้น ทุกวันนี้ก็มีข่าวปลิดชีพตัวเองบ่อยมาก บริกบอกว่าผู้นำทางการเมืองและการทหารของอิสราเอล ข้อมูลที่ให้กับประชาชนเป็นเท็จ ใช้วิธีหลอกลวงประชาชน หาเหตุผลสนับสนุนการดำเนินสงครามต่อไป พูดตลอดเวลาว่าชนะแล้ว ปราบฮามาสแล้ว แต่ทหารอิสราเอลสูญเสียทุกวัน ผู้บริหารระดับสูงทางการเมืองและการทหาร มักจะเล่าเรื่องและใช้คำพูดที่แต่งขึ้นให้สาธารณชนฟัง นี่เป็นคำพูดของพลตรีบริกนะคะ เขาบอกว่าเราได้ทำลายอุโมงค์กาซาไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรากำจัดนักรบฮามาสไปกว่า สองหมื่น คน เราทำลายโครงสร้างพื้นฐานทหารของฮามาสทั้งหมดแล้ว เขาบอกว่าคำพูดเหล่านี้ในความเป็นจริง มันไม่ใช่ อุโมงค์ที่ถูกทำลายไปน้อยกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ที่จริงเขาบอกว่าไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ นับได้จากผู้ที่ปฏิบัติงานภาคพื้นดินเป็นพยาน นักรบฮามาสถูกกำจัดไปยังไงก็ไม่ถึง หนึ่งหมื่น คน ไม่ใช่ สองหมื่น คน อย่างที่กองทัพอิสราเอลเล่าให้ประชาชนฟัง และจำนวนนักรบฮามาสเพิ่มจำนวนอย่างแข็งแกร่ง ตอนนี้มากกว่า สี่หมื่น คน ซึ่งเป็นจำนวนที่ก่อนจะเกิดศึกกวาดล้างครั้งนี้ด้วยซ้ำ ย้ำอีกนะคะว่าฮามาสยังคงปฏิบัติการด้วยยุทธวิธีสงครามกองโจรอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นเรื่องที่พูดเตือนมาอย่างซ้ำซากจำเจ บริกเขาทวนเรื่องนี้ เขาก็ออกข่าวเรื่องราวนี้บ่อยมาก แต่กองทัพก็ไม่ฟัง ฮามาสปฏิบัติการจากอุโมงค์ ซึ่งเป็นเครือข่ายยาวหลายร้อยกิโลเมตร เชื่อมต่อตลอดแนวฉนวนกาซา บริกเตือนว่าปฏิบัติการทำลายอุโมงค์มันไม่จริง และการบุกยึดกาซาซิตี้จะทำให้ทหารอิสราเอลสูญเสียชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ บั่นทอนกำลังของ ไอ โอ เอฟ ไปเรื่อยๆ เสี่ยงต่อชีวิตของผู้ที่ถูกจับกุมเป็นเชลย และการสังหารพลเรือนจำนวนมาก ก็ทำให้อิสราเอลโดดเดี่ยวมากขึ้นในสายตานานาชาติสากลอย่างยากที่จะแก้ไข นายพลบริก ย้ำว่าผู้ที่ไม่ตระหนักถึงข้อจำกัดตนเองและไม่แก้ไขข้อจำกัดเหล่านั้นจะต้องจ่ายราคาที่แพงมากเหมือนเช่นเดียวกับที่สหรัฐประสบในสงครามเวียดนามวันนี้สมรภูมิปาเลสไตน์จึงไม่ต่างจากสงครามที่ไม่ยอมจำนนของประชาชนเวียดนามสุดท้ายสหรัฐต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และต้องถอนตัวอย่างยับเยินสงครามกองโจรของกลุ่มต่อต้านแห่งปาเลสไตน์กำลังขยายไปสู่ห้าแนวรบในแผ่นดินเพื่อนบ้านอาหรับอย่างจงใจโดยอิสราเอลจากปาเลสไตน์สู่เยเมนซีเรียเลบานอนอิรักและอิหร่านโดยมีอเมริกามาช่วยโหมกระพือปลายทางตะวันออกกลางย่อมไม่อาจพ้นสงครามใหญ่เป็นการเผชิญหน้าระหว่างเจ้าอาณานิคมใหม่สหรัฐและอิสราเอลกับประชาชาติมุสลิมทั้งปวงค่ะเพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้ทำงานรับใช้ประเทศชาติและประชาชนไทยอย่างมีประสิทธิภาพนะคะขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเราบริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทยธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
กาซาลุกเป็นไฟ ทรัมป์ยื่นคำขาดฮามาสต้องวางอาวุธ กลุ่มต่อต้านระเบิดพลีชีพกลางเยรูซาเล็ม วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก แผนการยึดฉนวนกาซาปี สองพันยี่สิบห้า ของทรัมป์และเนทันยาฮูสอดคล้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันค่ะ เราจึงได้เห็นอิสราเอลกร้าวไม่สนใจหน้าไหนทั้งสิ้น เดินหน้าจะยึดเมืองกาซาซิตี้ ขับไล่ชาวปาเลสไตน์ ยึดครองพื้นที่ทั้งหมดทั้งในฉนวนกาซาและเขตเวสต์แบงก์ โดยใช้ความอดอยากเป็นอาวุธ สร้างภัยพิบัติทางมนุษยธรรมที่รุนแรงหนักขึ้นทุกวัน ไม่สนใจเสียงคัดค้านจากนานาชาติทั่วโลก และไม่สนใจเสียงเตือนจากนักการเมืองอิสราเอล นักการทหารที่ไม่ใช่สายเหี่ยว มั่นใจว่าใครก็ขวางไม่ได้ อาหรับก็คงไม่กล้าส่งกำลังทหารมาแทรกแซงช่วยเหลือกาซาแต่อย่างใด จะทำได้ก็เพียงรณรงค์ทางการเมือง ซึ่งไม่สะเทือนอิสราเอลอยู่แล้ว ยึดให้หมดก่อน ก่อนและทรัมป์อ้างเปิดการเจรจาสันติภาพก็ได้ ล่าสุดนะคะ ทรัมป์ประสานเสียงกับอิสราเอลยืนคำขาดฮามาสต้องวางอาวุธ ส่งคืนตัวประกันให้หมดโดยไม่มีเงื่อนไข รัฐมนตรีกลาโหมยิสราเอลแคทซ์พูดหลังจากทรัมป์พูดเป็นหนึ่งกันเดียวกันเลย ว่าฮามาสจะต้องยอมจำนน หรือไม่ก็จะต้องถูกทำลายจนสิ้นซากทั้งหมดทั้งฮามาสและฉนวนกาซาทุกวันนี้โดยกายภาพก็ทำลายจนเกือบหมดแล้วไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ คนปาเลสไตน์นับล้านต้องอาศัยในเต็นท์แล้วยังจะต้องถูกถล่มรายวัน อาคารที่เหลือๆอยู่ตอนนี้ก็ถูกไล่ถล่มไม่เว้นมัสยิดไม่เว้นโบสถ์ไม่เว้นโรงพยาบาลป่านนั้นอังกฤษยังออกหนังสือว่าไม่พบว่าอิสราเอลล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์กล้าเนาะไม่เขินเลยสักนิด ดูสิว่าความอยุติธรรมนี้จะดำรงอยู่ต่อไปได้อีกนานสักเท่าไหร่ขู่แบบนี้นะคะมาตั้งแต่ต้นการต่อสู้สองปีผ่านมาแล้ว วันนี้ออกมาขู่เป็นคู่หูเลย อเมริกาอิสราเอล ขณะที่อังกฤษก็ระดมอาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มให้อิสราเอลอย่างเต็มที่ ตอนนี้กำลังถูกต่อต้านจากประชาชนอย่างกว้างขวาง ฝ่ายค้านยื่นเอาผิดทางกฎหมายด้วย แต่แน่นอนอำนาจรัฐอยู่ในมือใครคนนั้นก็ใช้เต็มที่ ตอนนี้ก็จุดยืนชัดเจนค่ะ สามอ อเมริกาอังกฤษแท็กทีมหนุนอิสราเอลเต็มสูบ ถึงขนาดออกหนังสือว่าไม่พบว่าอิสราเอลล้างเผ่าพันธุ์ สังหารทุกวันทารุณทุกวัน เปิดเผยไปทั่ว แต่ก็ไม่แน่นะคะ ภาพเหล่านี้อาจจะไม่ได้เห็น เพราะว่าเจ้าของ X กำลังปรับท่าทีหนุนอิสราเอลมากขึ้น ก็รอดูต่อไป ที่อเมริกา ทรัมป์ก็ใช้กำลังทหารปราบผู้สนับสนุนปาเลสไตน์อย่างเปิดเผย อ้างเป็นภัยความมั่นคง เหมือนที่อังกฤษก็จับแพทย์อาสาที่รณรงค์สนับสนุนปาเลสไตน์และต่อต้านอิสราเอล เรียกว่าเอาการเอางานมาก สามอ อังกฤษ อเมริกา อิสราเอล จะต้องทำลายฮามาส ทำลายปาเลสไตน์ให้ได้ ให้เหลือไว้แค่อยู่ภายใต้การควบคุมของอิสราเอล นอกนั้นขับไล่ให้หมด แม้ว่าสถานที่เป้าหมายเขาจะไม่ยอมรับ ปฏิเสธนะคะ ทั้งอียิปต์ จอร์แดน หรือซูดานก็ไม่ยอมรับคนอพยพปาเลสไตน์ มันก็มีได้สองทาง ถ้าอิสราเอลทำสำเร็จ ปาเลสไตน์เจ้าของแผ่นดินผืนนี้ก็จะกลายเป็นคนเรือเร่ร่อน เหมือนที่ลิเบียเจอของแบบนี้ต้องติดตามดูกันต่อไป ปฏิกิริยาขบวนการต่อต้านแห่งปาเลสไตน์ไม่ได้ยอมจำนนค่ะ ตอนนี้ที่ภาคสนามรบคุโชนปะทะทุกวันในสนามรบทั้งที่คันยูนิส จาบเลีย อันไซตุน เน้นถล่มรถถังพังฐานชั่วคราวของ ไอ โอ เอฟ ทำฐานอิสราเอล ดับเจ็บวันละเกินโหลนะคะ บางวัน ยี่สิบแปด นายหายเกลี้ยง งัดจรวดโจมตีนิคมผู้ตั้งถิ่นฐานอิสราเอลบ่อยขึ้น คือไม่ได้โจมตีแต่ทหารและลงนิคมด้วย เพราะว่านิคมคนหัวรุนแรงเนี่ยได้รับแจกอาวุธนะคะ ให้ใบอนุญาตพกอาวุธร้ายแรงนับแสนใบอนุญาตเมื่อเร็วๆนี้ และคนเหล่านี้ก็ถือปืนยาวถืออาวุธร้ายแรง บุกยึดบ้านและที่ดินที่เวสต์แบงก์ซึ่งสภาพยังดีกว่าที่ฉนวนกาซาเรียกว่าระเบิดระเบ้อเลยทำตามอำเภอใจ โดยที่มั่นใจว่าใครก็ทำอะไรไม่ได้ ก็มีแต่กาซาจะต้องช่วยตัวเอง และได้เยเมนมาหนุนช่วยอีกแรงสถานการณ์ที่เวสต์แบงก์เดิมนั้นดูเหมือนจะวางเฉย หรือค่อนข้างจะสามัคคีกับอิสราเอลมากกว่าด้วย แต่วันนี้มันสถานการณ์ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะสหรัฐไม่อนุญาตไม่ต่อวีซ่า ไม่ให้วีซ่าตัวแทนปาเลสไตน์ไปเข้าประชุมร่วมในสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาตินะคะ เพื่อขัดขวางไม่ให้มีการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์นั่นแหละ นี่คือทางการเมือง ในทางการทหาร ปล่อยคนหัวรุนแรงเป็นหลักเลยนะคะ ชาวอิสราเอลที่อพยพมาตอนแรกๆตอนนี้มาตั้งถิ่นฐานแล้วก็ยึดแผ่นดินตอนนี้แจกปืนให้ไปยึดตามใจชอบ นี่แหละค่ะ ได้ผลักคนฟาตาเป็นกลุ่มซึ่งเคยญาติดีกับอิสราเอลตอนนี้ไม่ใช่แล้ว มาจับมือกับฮามาสสู้ จากที่พยายามยุให้ตีกันมาตลอด วันนี้เปิดเผยชัดนะคะ จะยึดหมดไม่ละเว้นทั้งกาซาและเวสต์แบงก์ เหตุการณ์ล่าสุดคือ ปฏิบัติการพลีชีพยิงกราดรถบัสของผู้ตั้งถิ่นฐานอิสราเอล ทางฝั่งอาหรับเขาถือว่าปฏิบัติการ เอ่อพลีชีพนะคะ เคยมีมาบ้างในย่านอื่น ระเบิดสังหารปลิดชีพตัวเอง แต่อันนี้มาสองแล้วใช้วิธีกราดยิง ก็ไม่หวังจะรอดนะคะ เพียงแต่ไม่มีทหารอยู่ใกล้ๆ ก็เลยหลบหนีได้ ปฏิบัติการครั้งนี้สื่อฮิบรูรายงานเมื่อเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เอง บอกผู้ตั้งถิ่นฐานอิสราเอลเจ็ดรายเสียชีวิต สิบเอ็ด รายได้รับบาดเจ็บ มีการกราดยิงบนรถบัสใกล้นิคมรามอสทางตอนเหนือของเยรูซาเล็มที่ถูกยึดครอง ในสื่อโซเชียลมีเดียของอาหรับบอกว่ามีทหารที่เป็น spy พยายามจะจับ spy ฝ่ายปาเลสไตน์เขาเห็นคนบนรถเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของปาเลสไตน์ที่อยู่เวสต์แบงก์ ก็ตามมา ซึ่งพกอาวุธด้วย แต่ไม่ทันได้ทำอะไร ทางฝั่งของปาเลสไตน์นี่แหละทำก่อน จริงๆแล้วก็อาจจะเป็นทั้งสองฝั่ง คือฝั่งหนึ่งก็ตามมา เนื่องจากสงสัยว่าเจ้าหน้าที่ปาเลสไตน์เนี่ยน่าจะเป็นคนที่สนับสนุนฮามาส ในขณะที่ฝั่งนี้ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นแผนอยู่แล้วก็ได้ ก็ลงมือ สุดท้ายบาดเจ็บสาหัสเสียชีวิต คนก่อเหตุหลบหนีได้ค่ะ ช่อง สิบสี่ รายงานว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองมาจากเขตเวสต์แบงก์ คนหนึ่งมาจากเมืองกาตนา อีกคนมาจากอัลกุไบบา ผู้ลงมือทั้งสองคนหนีลับจับไม่ได้ค่ะ ก่อนหน้านี้อบูโอไบดา โฆษกฮามาสอิสราเอลยืนยันแล้วว่าถูกสังหารแน่นอน เขาเคยกล่าวกับคนหนุ่มสาวแห่งเวสต์แบงก์ว่าต้องลุกขึ้นต่อต้านผู้รุกราน เพื่อยับยั้งไม่ให้พวกเขาก่ออาชญากรรมต่อไป และไม่ให้ดำเนินการตามแผนผนวกดินแดนเวสต์แบงก์ด้วย พร้อมเตือนว่าพื้นที่ที่เหลืออยู่ของปาเลสไตน์มีความเสี่ยงที่ประชาชนจะสูญเสียไปทั้งหมด ให้กับอิสราเอลและผู้สนับสนุนหากปล่อยให้การรุกรานยังดำเนินต่อไป วันนี้การลุกขึ้นสู้ของคนหนุ่มสาวฟาตาจากเวสต์แบงก์เป็นจริงแล้วค่ะ นับจากนี้การสู้รบแบบไร้รูปแบบจะถี่ขึ้นจากคนที่ไม่คิดสู้ รู้แล้วว่าสู้หรือไม่สู้ก็ดับ จะเลือกดับแบบกล้าหาญหรือยอมจำนนเป็นทาสตลอดไป ชาวปาเลสไตน์เลือกแล้วค่ะ ไม่ว่ามหาอำนาจภายนอกจะช่วยหรือไม่ก็ตาม คือสู้แบบชีวิตแลกชีวิต เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้ทำงานอย่างเป็นเอกภาพ อิสระ และต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนงานของเรา บริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม